ใช้กฎปล่อยวางสร้างเงินล้านนะครับ หลายคนอาจจะนึกเอ้ยหมอคำว่าปล่อยวางเนี่ยมันหมายความว่าการที่เราไม่ต้องการอะไรแล้วใช่ไหม แล้วมันจะสามารถสร้างเงินล้านยังไงผมอยากจะบอกว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจเรื่องนี้ผิดนะครับผมเรียนกับอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังษีนะครับทำให้ผมได้เปิดกะโหลกตัวเองเลยว่าคำว่าปล่อยวางนะครับไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องการอะไรแล้วแต่คำว่าปล่อยวางหมายถึงว่าเราไม่จำเป็นต้องไปยึดติดว่าต้องได้สิ่งนั้น ถามว่าเราอยากได้ไหมเราอยากได้เรามีความปรารถนาไหมเรามีความปรารถนาแต่อารมณ์จะประมาณนี้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะที่ทำอยู่ก็มีความสุขอยู่แล้วไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะตอนนี้ฉันกำลังได้แบ่งปันดังนั้นผมก็ใช้เทคนิคนี้ในการสร้าง100 ล้านใน2ปีนะครับเทคนิคผมใช้แบบนี้เลยนะครับทุกคนสามารถก๊อปไปใช้ได้เลยคือผมรู้ว่าธุรกิจที่ดีที่สุดตอนนี้คือธุรกิจออนไลน์แล้วผมรู้เลยว่าธุรกิจที่ต้นทุนต่ำที่สุดและสามารถสร้างประโยชน์ในการยกระดับประเทศชาติได้คือธุรกิจการสอนแล้วผมก็เลยโฟกัสเลยว่าโอเคงั้นฉันจะเก่งหน้ากล้อง ฉันจะสอนทั้งคลิปและไลฟ์ผ่านหน้ากล้องและฉันนะครับจะช่วยยกระดับประเทศนี้นะครับเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมก็สนุกกับการทำทำไปทำมาผมมีคลิปบวกไลฟ์เกินกว่า 2,000 คลิปแล้วทุกคนไปดูได้ใน YouTube Facebook ที่ชื่อว่าหมอทีม Dr.team ไปดูย้อนหลังได้โคตรเยอะเยอะมากนะครับแล้วผลสุดท้ายก็คือระหว่างนั้นผมก็มี Product มีสินค้ามี private coaching มีให้คำปรึกษามีผู้สัมมนามีอะไรต่างๆมาเพื่อเป็น Product ที่จะไปรับใช้คนไทยทั่วโลกได้ด้วยเพราะบาง Product ผมสอนผ่าน Zoom เนี้ยเราก็สามารถสอนคนไทยทั่วโลกได้เลยนะครับผมก็สอนเยอะมากทั้งคนไทยและคนไทยที่อยู่เมืองนอกด้วยมีคนสปป.ลาวด้วย Cambodia ด้วยมีโอ้เยอะมากเมียนมาอะไรก็มีนะครับเสร็จปุ๊บสิ่งเกิดขึ้นคืออยู่ดีเลขาผมก็มาบอกว่าคุณหมอคะตอนนี้คุณหมอมียอดธุรกิจ2ปีรวมกันทะลุ100 ล้านแล้วนะคะผมเลยบอกสังเกตได้ไหมครับว่าพอเราปล่อยวางผลลัพธ์ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์เราทำสนุกกับสิ่งที่เราทำแล้วทำสิ่งที่เราทำให้เก่งขึ้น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 นะครับมันก็เลยสามารถทำให้เราสามารถสร้างผลลัพธ์ที่เราต้องการได้แต่ไม่จำเป็นต้องเครียดไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับมันเลยดังนั้นเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับ ทำให้สนุกสนุกแล้วก็ปล่อยวางผลลัพธ์ซะคุณจะได้ผลลัพธ์แบบที่ผมแบบที่อาจารย์บัณฑิตอึ้งรังษีและแบบที่ลูกศิษย์ผมเป็น10 คนเนี่ยเขาได้ผลลัพธ์โดยที่ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับผลลัพธ์เลยนะครับปล่อยวางไว้ครับรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้ากับหมอทีมครับสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook IG TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆเหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ